สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยัดยานกดเยอะๆนะคะ โหระพาออกมาเตือนดิฉันว่าอย่าไปขุดเสือกับรอนเลย เอาเวลาไปดูแลตัวเองว่าจะอธิบายกับทนายตั้มอะไรอย่างไรดีกว่า ดิฉันเห็นด้วยค่ะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องขุดแล้วโหระพาออกมายืนยันว่าเสือกับรอนมีความสัมพันธ์กันจริงและรอนเป็นเมียน้อยของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
แต่พี่รอนไม่ success พี่รอนกลับมา คุณท่านเมตตาพี่รอนมาก อันที่สองบอกพี่ได้เลยว่าในเฟซของพี่รอน พี่เจาะยังไงพี่ถึงข้ามเม้นนี้ไปได้ พี่รอนโพสต์ว่า ได้กลับเรียนคุณท่านคุณท่านอนุญาตให้คบกับใครไม่รู้ได้อะไรเงี้ย แค่นี้เอง นั่นหมายถึงว่าอะไร ต่อให้คุณท่านรู้คุณท่านไม่ไม่ อย่ามาคิดว่าคุณท่านจะมาเสียดายเรื่องเงินทอง ไม่สนท่านไม่สนบอกได้เลย และไม่ต้องกลัวว่า เออท่านคุณหญิงสุดาจะทราบไหมขอทราบ ทุกอย่างขอทราบทุกอย่างก็เป็นขั้นตอนระเบียบในการดูแลหมดค่ะ
ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่า ไอ้เรื่องการยืนยันว่า เสือกับรอนมีอะไรกัน ไม่ใช่ดิฉันเป็นคนเริ่ม คนเริ่มทุกครั้งจะเป็นโหระพา นี่โหระพาก็ไม่รู้ว่าหวังดีกับรอนหรือว่าอะไรยังไงเพราะรอนกับเสือก็จะพยายามเงียบๆไปเพราะคนจะเข้าไปดู การที่ขุดเนี่ย ดิฉันรู้ว่า <laughs> คุณท่าน คุณผู้หญิงอะไรพวกนี้รู้อยู่แล้วเพราะว่ารอนโพสอะไรโฉงฉางโผงผางนะคะ ดิฉันรู้ว่า คุณท่าน คุณหญิงสุดาคนออกชื่อคือ ต้องบอกว่าเป็นโหระพานะ คุณหญิงสุดา ไม่น่าจะได้เป็นคุณหญิงหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคุณหญิงเวลาที่ไปบริจาคอะไรที่โรงพยาบาลเขาน่าจะต้องใส่ยศตรงนี้เอาไว้นะคะเขาเรียกคุณสุดาเฉยๆถ้าเป็นคุณผู้หญิงอันนี้เป็นได้คุณผู้หญิงจะเป็นพวกคนอื่นที่ยกย่องแต่การจะได้เป็นคุณหญิงมันจะต้องเป็นตราตั้งนะคะจะมาเรียกใครเป็นคุณหญิงเฉยๆเนี่ยไม่ได้ แต่อย่างที่บอกเห็นไหมคะคนที่ออกมาการันตีอีกแล้วว่าเสือกระรอนมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งจริงๆแล้วผัวของรอนคือคุณท่าน กับเมียเอกก็รู้ดีทุกคนรู้หมดทุกคน ปล่อย ให้ดูแลกันทีนี้เนี่ย โหระพามาบอกว่าดิฉันไม่จำเป็นจะต้องไปขุดไปอะไรหรอกคุณท่านเขารู้เขาดูแลกันอยู่แล้วปัญหาก็คือว่า ถ้าคนที่รอน จะหามาใหม่เพื่อดูแลเขาเป็นคนดีจริงๆคุณท่านยอมรับ แต่โหระพาโหระพาเคยด่าเสือว่าอย่างไร หลอกเมียแก่จะไม่เอาเมียแก่แล้วเพราะเมียแก่สูบบุหรี่จัดมากเมียแก่อย่างนู้นอย่างนี้ อยากได้เมียเด็กโหระพาจำ เวอร์ชั่นนี้ได้ไหม นั่นแปลว่าโหระพาเองก็มองว่าเสือไม่ดีพอสำหรับรอน จะดูแลรอนได้อย่างไรคนจะดูแลรอนได้ต้องแบบคุณท่านมีเงินให้รอนไม่ใช่ไถเงินรอน โหระพาก็รู้สึกตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมคะตอนนี้โหระพาออกมาบอกเองมายืนยันว่ารอนเป็นเมียน้อยของคุณท่าน และคุณท่านให้เงินใช้ แล้วก็มีสัมพันธ์กับเสือโดยที่คุณท่านพวกนี้รับรู้กันหมด แต่จุดหนึ่งนะคะที่ดิฉันไปขุดดิฉันต้องการดูพฤติกรรมทุกอย่างด้วยว่ารอนมีนิสัยอะไรอย่างไร เราจะเห็น นิสัยที่โพสต์จิกคนนั้นว่าคนนี้แล้วตัวเองดี มีการโพสต์เล่าเรื่องคุณท่านก็ต้องมาถามว่าทำไมถึงโพสต์อย่างโน้นอย่างนี้อะไรตัวเองก็เล่าไปว่าคนนั้นมันด่าฉันก่อนนั่นโน่นนี่แต่โพสต์ดิฉันไม่เห็นเพราะดิฉันคงไม่มีความสามารถพอที่จะไปนั่ง ที่จะไปนั่งหาดูทุกโพสต์ได้ แต่เดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาแป๊บหนึ่ง ค่ะลองกลับไปหาในเฟซ Baby Mine นะคะก็คิดว่าในเฟซอื่นเขามีอยู่ประมาณเกือบเจ็ดเฟซนะนะคะในเฟซอื่นคงไม่มีเฟซที่มีการพูดถึงคุณเสือเนี่ยอยู่ใน อันตัวเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือ Baby Mine ก็มีเรื่องคุณท่านเรื่องอะไรพูดถึงเรื่องความผิดพลาดแต่ไม่มีอันไหนเลยที่บอกว่าไปคบผู้ชายอื่นแล้วคุณท่านอนุญาตอันนี้ไม่เห็นถ้าคุณโหระพาบอกว่าดิฉันพลาดเอ่อรบกวน เอาให้ทีมงานคุณโหระพาหามาให้ดูหน่อยค่ะดิฉันไม่เห็นจริงๆนะคะแต่มีพูดถึงเรื่องความผิดพลาดและคุณท่านก็ให้อภัยอันนี้มีอยู่ดูเหมือนจะมีสองโพสต์แต่ก็พูดแบบกำกวมกำกวมว่าตัวเรานั้นเป็นมีความผิดพลาดแต่ผู้ใหญ่ก็ให้อภัยมีอะไรทำนองนี้อยู่ค่ะแต่ไม่ได้มีการระบุชัดเจนว่าไปพบผู้ชายใหม่ไป เจอคุณเสืออะไรยังไงอันนี้ไม่เห็นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปฟังโหระพาต่อค่ะว่าโหระพาเปิดโปงอะไรรอนกับเสืออีก
ไม่ได้คุณท่านไม่ได้อะไรเลย หนูเคยคุยกับคุณท่านพี่รอนโทรศัพท์คุยกับคุณท่าน คุณท่านคุยกับน้องโห คุณโหคุยกับคุณท่านคุยแล้วซาบซึ้งในน้ำเสียงรับรู้ได้ถึงความเมตตากรุณาของคุณท่านที่มีต่อพี่รอนและลามมาถึงโหด้วยค่ะ จบนะพี่ยานปายาน ไม่กระเทือนไม่กระเทือนคุณท่านเกษียณอายุแล้วอยู่ในชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุข นะคะชรามากแล้ว อย่าทำอะไรที่มันน่าเกลียดเลย สนใจในเรื่องที่เขาจะเอาเรื่องไปฟ้องทนายตั้มดีกว่านี่น้อง
โหระพาบอกกับทุกคนว่าตัวเองได้โทรศัพท์คุยกับคุณท่านได้คุยกับคุณท่านตัวเป็นๆรับรู้ถึงความเมตตากรุณาอันนั้นที่ฉันไม่เถียงนะคะดูท่าทางของคุณท่านแล้วดูคนรอบตัวรอน ที่เคารพนับถือคุณท่าน ก็จะเห็นว่าเขาเมตตาเดี๋ยวให้นู่นให้นี้ให้รถให้บ้านให้นู่นให้ทุนให้นั่นให้นี่ แล้วก็ไม่ได้ให้เฉพาะรอนเขาให้ คนรอบข้างรอนด้วยแต่ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ในเฟซอื่นๆจีระสุดาอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าในช่วงปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า มีคอมเมนต์ ถึงคุณท่านเยอะแยะมากมายปีสองหนึ่งก็คนพวกนี้ก็ยังมามีคอมเมนต์อยู่ เพราะปีสองหนึ่งไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ไอเรือนเตี๋ยวที่ บ้านซื่อตรงข้างๆบ้านของ เอ่อ เรียกว่าน่าจะเป็นหลานนะคะชื่อนุ่น แล้วก็เป็นร้านที่ ลูกบุญธรรมของเขา น่าจะเป็นลูกของเพื่อน ที่ชื่อครูอินตา นะคะมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ของคนกลุ่มเนี้ยอยู่แถวแถวมหาสารคามกันทารักอะไรสักหลายเนี่ยเพราะว่ามันมีภาพที่เขาไปเยี่ยมบ้านไปเยี่ยมหมู่บ้าน ญาติพี่น้องคนพวกนี้ด้วยแล้วจริงๆรอนเนี่ยดูเหมือนจะหลานๆจะเรียกว่าป้าดาว เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเรียกว่าป้าดาวนะคะ เพราะฉะนั้นชื่อรอนก็น่าจะเป็นชื่อที่เขา อยากจะมีอยากจะตั้งขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าคุณท่านเรียกเขาว่าคารอน ผิวพม่าในตาแขกคุณท่านจะเรียกเขาว่าคารอนคารอนเขาก็เลยเรียกตัวเองว่ารอน ชื่อเล่นจริงๆน่าจะชื่อดาวมากกว่าตามที่มีคอมเมนต์ของลูกหลานคนหนึ่งเม้นเอาไว้นะคะ เม้นอวยพรป้าดาว โหระพารู้เรื่องนี้ โดยอ้างว่ารู้มาตั้งนานแล้วดิฉันถึงตอนนั้นที่โหระพาพูดถึงเสือกับรอนอย่างหยาบคายเนี่ยดิฉันถึงตกใจว่าเฮ้ย เธอรู้ได้ยังไงว่าเขาสูบบุหรี่ปุ๋ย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 อย่างนู้นอย่างนี้ นั่นก็คือโหระพากับรอนตอนที่โหระพากลับมาเมืองไทยน่าจะเคยเจอกัน แล้วรอนก็ เล่าอะไรหลายอย่างให้โหระพาฟัง ถึงกับให้โหระพาได้คุยโทรศัพท์กับคุณท่านด้วย เรื่องของรอนเนี่ย โหระพาบอกอย่าไปขุดเลยคุณท่านไม่สนใจหรอกอย่าไปทำเลยมันไม่ดี ดีไม่ดีดิฉันไม่รู้หรอกค่ะแต่ให้ดูญาติพี่น้องของรอนเองว่าพอเริ่มพูดถึงเรื่องเสือ พอข้ามปีสองหนึ่งปีสองสองสองสามเนี่ยเริ่มมีเรื่องเสือขึ้นมา คนเก่าๆที่เคย มากดไลค์มามาคุยด้วยหายไปหมดค่ะลูกๆหลานๆหายไปหมดแน่นอนที่สุดลูกหลานคงไม่ชอบเสือเพราะว่าแต่ก่อน รอนให้เงินกับลูกหลาน ตอนนี้เงินรอนไปอยู่ที่ใครไปอยู่ที่เสือ ลูกหลาน ก็เลยมีความรู้สึกว่า ทำไมไม่ซื่อสัตย์กับคุณท่าน เพราะว่ารอนมีหลายโพสต์ว่า คุณท่านดีมากจะซื่อสัตย์กับคุณท่านจะซื่อสัตย์กับคุณท่าน นี่คุณท่านยังไม่ทันจะล้มหายตายจากก็เอาเงินที่คุณท่านให้ไปปนเปื้อผู้ชายใหม่อย่างนี้เรียกซื่อสัตย์เหรอคะ ดิฉันไม่สนหรอกค่ะในสิ่งที่ทำเพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่ในสาธารณะ ทุกคนเข้าไปได้เพียงแต่ดิฉันชี้ทางเพื่อจะให้เห็นว่าสิ่งที่รอนพูด ให้ร้ายสาวิตรี มันน่าจะเป็นเรื่องจริงไหมรอนทำเพราะอะไรเพราะความหึงหวงหรือเปล่า กลัวว่าเสือจะมาชอบสาวิตรีอย่างที่โหระพาเองเป็นคนพูดไกด์ไลน์ไว้ว่าเสือเบื่อเมียแก่ อยากได้เมียเด็กโหระพาพูดเองนะอย่าลืม
โหบอกไว้ นะจ๊ะ โหเชื่อว่าทุกเรื่องที่ถึงทนายตั้มทนายตั้มอาจจะรู้สึกไม่ดีกับพี่ก็ได้ ว่าไม่น่าเชื่อเลยคุณป้าที่ผมเคารพที่ผมเคยเอ่ยปากว่าผมเคารพป้ายานมากเนี่ยวันนี้ป้ายานเป็นได้ขนาดนี้เลยค่ะ คิดในถึงบริบทที่เขาจะเอาไปฟ้องทนายตั้มดีกว่าถ้าป้ายานไปไปเรื่องไปขู่เรื่องคุณท่านนี้น้องพีทพี่โหบอกเลยว่าไม่สำเร็จไม่ภาษานอกบอกบรีเกะอะก็คือเขาไม่ได้มาสนใจเขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรอกค่ะคุณท่านพร้อมเสมอที่จะให้พี่รอนมีความสุขในทุกด้าน ชัดนะ เพราะว่าบางอย่างท่านดูแลไม่ได้แต่ท่านสนับสนุนใน
นี่โหระพาก็เอาทนายตั้มมาขู่ดิฉันด้วยเหรอดิฉันบอกเลยว่า ตั้มมีสิทธิ์จะคิดยังไงก็ได้ใครจะเอาไปฟ้องไปอะไรตั้มมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าดิฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าความคิดของตั้ม ไม่เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ฉันทำถ้าตั้มคิดว่าป้าเป็นคนแย่เป็นคนไม่ดีตั้มก็เดินจากไปเท่านั้นจบค่ะ ไม่เป็นไรเลยดิฉันยังหายใจได้ ยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ ไม่ต้องดิ้นตายถ้า พวกคุณมานั่งขู่ว่าเดี๋ยวตั้มจะคิดว่าป้าเป็นคนไม่ดี ถ้าต้องทำตัวให้ตั้มคิดว่าเป็นคนดีโดยการปล่อยให้พวกคุณรังแกสาวิตรีแล้วก็ ดิฉันยอมเป็นคนไม่ดีในสายตาทนายตั้มค่ะ การที่คุณ เอามานั่งขู่อย่างเงี้ยไม่สำเร็จหรอกไม่สำเร็จหรอกต้องมาขู่เพราะอะไร เพราะมันสำเร็จไปแล้วใช่ไหม ยิ่งคุณมาเปิดโปงว่า คุณท่านคุณท่านน่ะดีดิฉันบอกเลย คุณท่านดูแลพี่รอนทุกอย่าง support ทุกอย่างแต่บางอย่างดูแลไม่ได้ท่านแก่มากแล้ว อะไรคะที่ดูแลไม่ได้เรื่องเซ็กเหรอ ต้องให้รอนไปหาความสุขกับผู้ชายคนอื่นเพราะคุณท่านดูแลเรื่องนี้ไม่ได้ใช่ไหม ถ้าไปดู เฟซอื่นๆนะคะ รอนจะพยายามอวดว่าคุณท่านห่วงฉันมากคุณท่าน คุณท่านอย่างนู้นคุณท่านอย่างนี้ ปีสองหนึ่งก็เอาภาพเก่ามาอวดด้วยวันฉลองวันเกิดให้คุณท่าน แปลว่าคุณท่านไม่ได้มาหาแล้วที่บ้าน รอนพูดกับหลายๆคนในกกอก ว่าคุณผู้หญิงตัวจริงไม่ชอบหน้ารอนและไม่ปล่อยให้คุณท่านมาหารอนก็เลยเดียวดาย ต้องหาความสุขอย่างอื่น แล้วก็มีการยืนยันว่ามีการมองกันว่าเสือไม่ใช่คนที่ดีสำหรับรอน อันนี้แน่นอนค่ะ คนที่จะดูแลเรา ต้องเป็นคนที่มีความถึงพร้อมพอ ไม่ใช่ให้เราต้องดูแลโดยการ เอาเงินไปสดไปฝากเข้าธนาคารในบัญชีเขาให้ดูว่าเขามีเงินดูแลเราให้เขาไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อดูแลเราแต่จริงๆเป็นเงินเรา ที่เอาไปให้ผู้ชายมาดูแล ใช่ไหม ที่พูดในโหระพาถามจริงๆหวังดีกับเสือกับรอน หรือต้องการจะเน้นหนักเข้าไปอีกว่ารอนมีพฤติกรรมอย่างไรเสือมีพฤติกรรมอย่างไร
ส่วนที่เสริมสร้างชีวิตพี่รอนให้ดีขึ้นได้หนูบอกพี่แค่นั้นแหละพี่ยานจริงหนูได้คุยกับท่านคุณท่านแล้วหนูเห็นหนูก็รับรู้และก็ซาบซึ้งในความเมตตาของท่าน ท่านเมตตาพี่รอนมากจริงๆเมตตาลามมาถึงหนูด้วยเราคุยกันเรื่องกินขนมจีนด้วยทุกคนรู้ว่าโหเป็นคนชอบขนมจีนมากคือคนใต้ไง เออเราคุยกันเรื่องน้ำยาปูด้วยขนมจีนน้ำยาปูที่เรากินกันวันนั้น เราคุยกันเรื่องว่าโอ้โหเป็นไงยังไงเป็นไงสนุกไหมไปเที่ยวตรงนั้นอากาศดีไหมคุณท่านก็คุยกับโหปกติฮะโหซาบซึ้งในความเมตตาของท่านที่ลามมาถึงเราคนใกล้ชิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราเราถือในเวลานั้นเราก็รู้จักกันสนิทกันกับพี่รอน เรายังรับรู้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นการที่คิดว่าจะทำร้ายพี่รอนโดยปกติไปถึงคุณท่านนะไม่กระเทือนค่ะพี่ยานหนูบอกพี่ได้เลยไม่กระเทือนพี่จะขู่ไงก็ได้ พี่รอนอาจจะกลัวแต่โหมองว่าไม่มีอะไรเลยโอ้โหรับทราบและก็รับรู้ในความเมตตาของคุณท่านที่มีต่อพี่รอน
โหยังพูดเองว่าพี่รอนอาจจะกลัวแต่สำหรับโหไม่มีอะไรเลย มันไม่ใช่เรื่องของโหที่เขาขุดไง โหคิดว่าไม่มีอะไรเลยคุณท่านในวันนี้กลายเป็นโหมาเปิดโปงรอนเองโดยการยืนยันว่ากินหนมจีนกับคุณท่านคุยกับคุณท่านเรื่องนั้นเรื่องนี้คุยกันทุกอย่างตอนนั้นเป็นคนสนิท กลายเป็นโหออกมายืนยันเรื่องราว ที่ดิฉันขุดเองนะคะดิฉันไม่รู้ว่าโหหวังดี หรือ แอบประจานรอน นี่ไม่รู้ว่าบอกชื่อคุณท่านหรือเปล่าแต่บอกชื่อเมียคุณท่านเมียหลวงว่าชื่อสุดา ชื่อคุณท่าน บอกหรือเปล่าไม่รู้ในไลฟ์นี้ดิฉันได้เห็นแค่นี้นะคะ
ลามไปถึงคนใกล้ชิดพี่รอนด้วยใครดีกับพี่รอนท่านก็เมตตาหมดอืมเอาอะไรมาแลกล่ะแต่คิดถึงเรื่องพี่พี่ยานดีกว่าพี่ยานคิดดูว่าถ้าพวกน้องบูมใครต่อใครไอ้แต่ใครต่อใครส่งเรื่องไปให้ทนายตั้มไม่พอส่งไปให้ทนายอาคมอีกก็ได้อะดูเล่นๆน่ะโอ้ก็เป็นเพื่อนกับทนายอาคมในเฟซนะเออ ส่งไปให้ดูเล่นๆกันน่ะมันน่าอายกว่าไหมอ่ะผู้ใหญ่ที่เขารับนับถือมันด่าสาดเสียเทเสียมาด่ายายสมควรโน่นนี่นั่นจนเป็นเรื่องเป็นคดีกว่าพี่ยานคิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะพี่ยานอย่าไปเสียเวลาเรื่องคุณท่านเลยค่ะ
ตรงนี้คงไม่ต้องไปเสียเวลาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าโหขุดเองยืนยันเองได้คุยได้รับรู้ว่ารอนเป็นเมียน้อยเขาจริงๆได้เงินมาจากไหนเงินที่เอาไปให้เสือเป็นเงินของใครอะไรยังไงมีความสัมพันธ์กับเสือจริงๆโหระพามาการันตียืนยันหมดแล้วนะคะดิฉันคงไม่ต้องไปเสียเวลาขุดและต้องขอบคุณโหระพา แต่ส่วนเรื่องของดิฉันไม่เสือกสิโห เอาพี่กุนเชียงมาทำไม มาอวดว่าเป็นเพื่อนกันในเฟซคุณจะเอาเรื่องราวของฉันไปเล่าให้พี่กุนเชียงฟังเหรอ เป็นคดีความตรงไหนไหนเป็นคดีความตรงไหนมีคดีความหรือยังไอ้ที่พูดพูดกันน่ะมันได้เคยมีใครได้ทำอะไรไหม บอกว่าจะส่งฟ้องวันที่แปดมีใครไปฟ้องอะไรดิฉันไหมมีหรือยังที่บ้านก็รออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันไม่สนใจหรอกว่าใครจะเอาเรื่องราวที่ดิฉันทำไปฟ้องใครอะไรอย่างไรเป็นเรื่องของดิฉัน คนอื่นจะคิดว่ามันดีหรือไม่ดีเรื่องของเขาแล้วแต่จะคิดตามสะดวกเลย ไม่ว่าคุณจะไปฟ้องใครแล้วคนจะบอกโอ้โหนี่ไม่ดีนี่ไม่ดีดิฉันด่ายายสมควรครั้งเดียวค่ะ ไม่อยากใช้คำว่าด่าแต่จ้วงจาบดีกว่า ครั้งเดียวเพราะความโกรธแล้วก็ได้กราบขอโทษยายสมควรแล้วที่เหลือถามว่าดิฉันมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ไหมเหมือนโหระพามานั่งวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ทำไมมีสิทธิ์ล่ะแต่ดิฉันไม่ได้ใช้คำว่าพวกคุณด่าคนนั้นด่าคนนี้นะ แต่คุณเวลาฉันวิพากษ์วิจารณ์ใครไปด่ายายสมควรคือโหระพาก็หลับหูหลับตาตามไอ้ไหล เดี๋ยวนี้ชื่อฟักกิ้งก้อยทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยแอบด่ากันอยู่ ประจำ สารพัดที่จะแอบด่ากัน วันนี้กลายเป็นเออเขาพูดอะไรเนี่ยถูกหมด นี่คือตัวตนของโหระพาไม้หลักปักขี้เลนค่ะ วันก่อนเพิ่งด่าเสือกับด่ารอนอยู่วันนี้โอ้โห พี่รอนอย่างนั้นอย่างนี้ฉันรู้นั่นรู้ดีเพราะพี่รอนมีความสุข คุณออกมาเพื่อที่จะถล่ม ยืนยันว่ารอน เป็นคนตามที่ฉันขุดจริงๆใช่หรือไม่โหระพา
บอกพี่ยานได้เลยไม่สำเร็จหรอกค่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะแล้วมันเป็นเรื่องที่ก็เขาตอบมาคำว่าแล้วไงอ่ะพี่ยานก็จะจ่อยนะคะที่ความคิดของหนูนะพี่ยานนะอย่าโกรธหนูนะหนูพูดตามข้อเท็จจริงนะจ๊ะแล้วแบบนี้ใครจะกล้าซื้อของนางกุศลตอนนี้คือทุกคนผวาไปหมดแล้วค่ะก็คือว่าเดี๋ยวจะซื้อไปแล้วเดี๋ยวจะโดนจะโดนล้วนโดนนี่โดนที่อยู่อะไรเงี้ยถามว่าโหมีที่อยู่พี่เสือไหมทีมโหมีค่ะแต่ไม่เคยเอาเรื่องของลูกค้ามาพูดชัดเจนนะพี่ยานเนาะอืม พี่เสือจะซื้ออะไรส่งไก่เรามีหมดค่ะแต่เราไม่จำเป็นต่อให้โกรธได้ตายเรายังไม่แตะต้องเรื่องนี้เลยค่ะถามเรื่องรู้เรื่องพี่รอมรู้ค่ะพูดเท่าที่พูดคลิปเดียวคือจบนะจ๊ะพี่ตาสาอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะอืม
แน่ใจเหรอว่าที่อยู่ของเสือที่คุณมีเป็นที่อยู่ของเสือ ไม่ใช่ที่อยู่ของมัสยา แน่ใจเหรอคะ ที่สาวิตรีพูดขึ้นมาวันนั้นสาวิตรีไม่ได้คิดว่าจะต้องไปประจานลูกค้าอะไรคนไหนเพียงแต่บอก ไอ้คนที่ไปเม้นว่าสาวิตรีให้เม้นระมัดระวังนะ เพราะว่าถ้าสาวิตรีโกรธขึ้นมา จะหาตัวตนของคนพวกนี้มันไม่ยากเพราะเคยส่งของให้ ไอ้คนที่เม้นเนี่ยมันก็จะเป็นช่องนั้นช่องนี้ไม่รู้ว่าใคร จริงไหมคะ ถ้า เรา จะเอาเรื่องเอาราวของคนที่ อยู่ในช่อง YouTube อยู่ในช่องอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไป ค้นทะเบียนราษฎร์ไปค้นอะไรแต่ของสาวิตรีเนี่ยไม่ยาก เพราะว่าสาวิตรีรู้ว่า account นี้คือใคร account นี้คือใครเพราะฉะนั้นสาวิตรีเลยเตือนว่าจะเป็นอะไรให้ระมัดระวัง save ตัวเองด้วยแต่พวกคุณก็เอาไปตีความกันเวอร์วังมาก เอาไปตีความกัน เวอร์วัง แล้วโหระพาแน่ใจเหรอคะว่าพูดครั้งนี้ไรนี้ไรเดียวก่อนหน้านั้นที่ด่าเสือด่ารอนล่ะ ในวันที่เขาไป วันหย่าของสาวิตรีที่เขาไปกินข้าวกันโต๊ะใหญ่นะนะ โหระพาพูดว่าอย่างไร โหระพาอยากจะเปิดโปงอย่างไร คนไหนเมียแก่คนไหนเมียเด็กคนไหนสูบบุหรี่คนไหนแก่โทรมอะไรยังไงโหระพาจำได้ไหมคะหรืออัลไซเมอร์แดก